ครับ
แต่การที่เราจะรองรับไมซ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดตรงนี้เนี่ยนะครับเมื่อกี้คุณvictorได้ขยับขึ้นมานิดนึงแล้ว
ครับ
คุณvictorจะต้องได้ แรงใจการร่วมมือนะครับของพนักงานหมดเลยตรงนี้คุณvictorทำไงครับ
ร้อยใจของทุกคน ครับ ก็คุณโอวาทเคยได้ยินคนเขาบอกว่า
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ must do ไหมฮะ must do
must do ต้องทำ
ต้องทำ
ต้องทำครับ
อะไรคือสิ่งที่ต้องทำเพื่อให้ร้อยใจของทุกคนในองค์กรให้ได้
ครับครับ
เพื่อให้ เมื่อร้อยใจทุกคนในองค์กรให้ได้แล้วเนี่ย
ครับ
คนทุกคนในองค์กรจึงจะพร้อมร่วมมือที่จะทำทุกอย่าง เพื่อให้เราชนะใจลูกค้าได้
ดังนั้นในฐานะหัวเรือใหญ่กัปตันเรือเลยก็จะต้องมีเทคนิคในการร้อยใจคน
ฮะ ครับก็คือ must do
นะฮะ must do
ต้องบอกตัวว่า must do คืออะไรบ้าง must do นะครับท่านผู้ชมลองจบนะครับ must do M นั้นมาจากคำว่า
ตัวย่ออีกสิ ฮะ ครับ
motivation นะครับคือแน่นอนครับ
motivation น่า
ถ้าเผื่อว่าเราจะร้อยใจคนเนี่ยต้องมี
ฮะ
แรงจูงใจงั้นเราต้องสามารถจูงใจ เด็กของเราหรือลูกน้องเราทั้งโรงแรมให้ทำงานหรือไปในแนวทางกันเดียวกันได้
ครับ
นะครับตอนนี้เราจะจูงใจอย่างเดียวเนี่ยโดยที่เราไม่ทำความเข้าอกเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะบางเรื่องบางราวเนี่ยเราหัวหน้ามักจะไม่ค่อยดูแลว่าเรื่องเหล่านี้เป็นไปได้หรือเปล่า
ครับ อ่ะ อืม
ถ้าเป็นไปไม่ได้เราจะขยับปรับปรุงอะไรบ้างหรือเปล่าให้เขาทำได้นะครับต้องมีความเข้าอกเข้าใจเข้าอกเข้าใจในเนื้อแท้ของงานจริงๆตัว U คือ
อืม ครับผม อืม อันนี้คือตัว U ก็ต้อง
understanding
understanding ใช่ครับครับ
นะครับคือบางทีเราสั่งการคือนึกอยากจะสั่งนึกอยากจะชี้นิ้วบอกอย่างนั้นก็บอกไปโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงเลยว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเราเข้าใจกับเนื้องานหรือเปล่า
อืม ครับ ครับ
นะครับเมื่อเราเข้าใจงานเราก็สั่งงานถูก
อืม
นะครับตอนนี้เมื่อตรงนั้นเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
มันต้องมีสิ่งที่ตามมาก็คือว่าในทุกๆเรื่องที่เราทำนั้น
ฮะ
ต้องมีความจริงใจ
อืม
sincerity
sincerity ตัว S ครับ
นะฮะ
MUS ละฮะ sincerity ครับ
ครับ นะฮะแล้วเมื่อทั้งหมดรวมกันแล้วเนี่ยเราทำงานคนเดียวไม่ได้ครับทุกๆคนในองค์กรนั้นต้องเป็น
ครับ
team player ที่ดี
นี่ครับ
คือเป็นลูกทีมที่ดีเป็นคนในทีมงานที่ดีเป็น team player ที่ดี
ครับ ครับก็ตัว T ละ
ถึงจะทำได้ตัว T
MUST
ครับ
motivation understanding sincerity แล้วก็
ครับ team player
team player นะครับอืม
นะครับ แล้วก็ในเมื่อคุณเป็นหัวหน้าเนี่ยนะครับ
must ละ ครับ
คุณจะต้องอุทิศ มากกว่าทุ่มเทมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าตัว
ฮะ ครับ
D จึงมาจากคำว่า
ฮะ
dedicated
อ๋อ
dedicated ต้องทุ่มเทมากกว่าคือต้องตื่นก่อนนอนที่หลัง
ครับ อืมครับ ตื่นก่อนนอนที่หลังอืมฮะใช่ก็คือก็ถึงไหนถึงกันละนะครับถ้ามันจะต้อง
ครับ ถูกต้องครับก็คือว่า เราจะให้เขาทำแต่ว่าเราไม่ทำอ่ะ
หรือเราไปไหนก็ไม่รู้
ใช่ไหมครับ อ่า
อยากจะถามตรงนี้นิดนึงคุณvictorครับตรงนี้เป็นยังไงล่ะ เขายังไม่ตื่นรอหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเนี่ยนะครับกว่าจะได้ถามคุณvictorปาเข้าไป10 โมงเช้าอย่างนี้เนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้ละ
ครับ
นะฮะก็ไม่ available ละ
ฮะ
นั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่ก็ต้องมี dedication หรือว่า dedicated นะครับนะฮะสำหรับคนที่เป็นผู้นำองค์กร
ครับ dedicated นะครับ ครับ
ครับผม
แล้วก็ O ตัวสุดท้าย
O
O ก็มาจากคำว่า openness
openness ฮะ
คือ ความเปิดกว้างตรงไปตรงมาคือรับฟังความเห็นของลูกน้องทุกคนเข้ามาหาได้คุยกันได้
เปิดกว้าง รับฟัง ครับ ครับ
must do
นี่นะครับ
นะครับคือถ้าเรารู้ว่าเราต้องทำอะไรเรา must do ปุ๊บเนี่ยผมเชื่อแน่ครับว่า
ครับ ฮะ
เราชนะใจทุกคนในองค์กร แล้วเมื่อชนะใจทุกคนในองค์กรได้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่า
ครับ
การที่จะให้ทุกคนร่วมมือกันทำ MICE ให้ memorable
ฮะ
ให้มี impeccable service นะมี
ฮะ
creativity ที่ดี แล้วก็มี
ครับ
experience of a lifetime เนี่ยเป็นเรื่องที่ ง่ายเหลือเกิน
ตรงนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับใช้ได้กับ
ครับ
ทุกอย่าง
ครับครับ
นะฮะคืออันนี้เหมือนกับเป็นแท็กติกเป็นแม่ไม้ของนักบริหารที่ชื่อ victor วัชราวุธคนนี้นะครับว่าคุณจะ
ครับครับครับ ครับ
ทำอะไรก็ตามแต่นะครับร้อยใจคนในองค์กรคุณเนี่ยนะครับเพื่อจะ ทำงานใหญ่สักนิดหนึ่งเนี่ยนะครับเพราะว่าการรองรับคนที่เราเรียกกันว่าไมซ์เนี่ยนะครับมันคงไม่ใช่เรื่องแบบธรรมดาสามัญนักนะครับนั้นไม่เป็นไรมันไม่ได้เหลือบากกว่าแรงถ้าหากว่าคุณใช้สูตร
ครับ
MUSTDO นะครับที่อ่านเต็มๆว่า must do นะฮะในทั้งหมด 6 ข้อนี้เนี่ยคุณvictor เชื่อว่า จะทำได้นะครับเพราะว่าคือได้ลองทำมากับตัวเองแล้วนะครับเอาละครับอันนั้นคือเรื่องของmust
แน่นอนครับแน่นอน แน่นอน แน่นอน แน่นอน
do นะครับผมเรียนถามคุณvictor อย่างนี้เลยครับว่าไอ้ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยนะครับที่เราคุยกันเนี่ยนะครับพวกตัวย่อพวกอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับคุณvictor มีแหล่งที่จะไปหา หรือว่า คือคุณvictor หาความรู้ตรงนี้ยังไงทำไมถึงได้หาให้แฟนๆรายการผมเนี่ยได้ทุกปีตัวย่ออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับนะอาจจะมีบ้างบางปีที่โอ้โหพอพูดออกมาแล้วมันดูหมิ่นเหม่ยังไงชอบกลแต่ว่าคุณvictor ก็สามารถที่จะ ทำอย่างที่มันน่าจะเป็นเรื่องทะลึ่งตึงตังเนี่ยนะครับให้กลายมาเป็นตัวย่อซึ่งเฉียบมากนะครับจำมันจำง่ายดีใช่ไหมครับแล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้ของพวกนี้เนี่ยคุณvictor อยากรู้จริงๆครับเพราะนี่คุยมา 6 ปีแล้ว
ผมถามกลับ ผมถามกลับ
ครับผม
ว่าคุณโอวาทเคยช่วยตัวเองไหมครับ
เฮ้ย มาถามอะไรแบบนี้เดี๋ยวก็ได้โดนดูดเสียงหรอก
เอ้า ก็คือ
ช่วยเหลือตัวเองครับโอเค
ก็นั่นแหละครับผมพูดหมายถึงช่วยตัวเองไงครับก็คือทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ามัวแต่
ฮะ ครับ มีคำว่าเหลือด้วยมีคำว่าเหลือด้วย
นั่นแหละครับคือถ้าเผื่อจะมัวแต่รอคนนั้นคนนี้มาช่วยเราเนี่ยโดยที่เราไม่ช่วยตัวเองนะครับ
ช่วยเหลือตัวเอง ฮะ ฮะ ครับผม
ใครจะมาช่วยเราได้
อ๋ออย่างนั้นใช้คำว่าทำอะไรด้วยตัวเองดีกว่าครับ
ฮะก็ทำด้วยตัวเองก็เหมือนกันทำด้วยตัวเองก็ได้ครับ
ฮะ ครับ
นะครับเคยได้ยินภาษาฝรั่งคำว่า wank ไหมฮะ
ไม่เคยฮะแสลงเข้ามาฮะ
ครับ มันเป็นจริงๆมันจะว่าใช่ก็ใช่นะครับในมันจะเป็นเรื่องที่เป็นคำที่ใช้กันมากในประเทศออสเตรเลียและอังกฤษในอเมริกาจะไม่ค่อยใช้กันคำว่า wank
สะกดยังไงฮะ อย่างนั้น ท่านผู้ชมที่เป็นนักเรียนอังกฤษเป็นนักเรียนออสเตรเลียน
ก็จะรู้ ก็จะรู้
จะรู้คำนี้เลยฮะ
จะรู้คือ wank คือ wank off
ทะลึ่งเข้า มาฮะ
wank off ก็ช่วยตัวเองไงครับ
อุ้ยเหรอครับคำนี้เหรอครับ
ฮะ ฮะช่วยตัวเองฮะ
เหรอฮะ
ฮะแปลว่าช่วยตัวเอง
อ๋อ
ช่วยตัวเองให้สบายฮะ
อ๋อครับครับครับไม่ต้องขยายละพอเข้าใจแล้วโอเค wank เหรอฮะเหรอฮะแล้วอันนี้เป็นตัวย่อหรือเปล่าครับ
ฮะฮะฮะ เป็นครับเป็น
อ๋อเป็นใช่ไหม
ไม่ย่อเดี๋ยวมันก็โดนเลย
<laughs> นี่จะดูนะท่านผู้ชมดูนะหน้าตาตื่นเลยนะพอบอกว่าเป็นตัวย่อหรือเปล่านะครับต้องรีบพูดเลย
ไม่ย่อเดี๋ยวก็โดน
ไม่ย่อเดี๋ยวโดนนะครับ
นะครับนะฮะ
ครับครับตัวนี้เป็นตัวย่อ
ฮะ ก็คือ
นะ
เราต้องขวนขวายหามาเอง
เราต้องขวนขวายหามาเองนะครับ
นะครับก็คือ 1เนี่ยมาจากคำว่าตัว W
ครับ
W มาจากคำว่า willingness คือความ มุ่งมั่นความตั้งใจที่จะช่วยหาความรู้ใส่ตัวเอง
ครับ คือตั้งใจจริงเลยคุณ
ตั้งใจจริง
victor นี่จะคือถ้ามีอะไรก็ตามแต่ที่จะหาความรู้ให้กับตัวเองได้
ครับ
นะครับไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่จะเป็นการอ่านหนังสือไปหาข้อมูลใหม่บินไปต่างประเทศ
ครับ
มี willingness คือมีความตั้งใจจริง
ครับ มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ
มุ่งมั่นเลยที่จะไปหาตรงนี้นะครับอันนี้คืออย่างหนึ่งทำให้คุณvictor
ครับ ครับ ครับ
สามารถที่จะมีเทคนิค tactic ในการบริหาร เรื่องอะไรที่จะมาเป็นของขวัญให้ผมได้เนี่ยทุกปีนะครับคือมี willingness ก่อนอันแรกครับผมอันที่สองครับ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ A นะครับ A ก็มาจาก
A นี่คือ
attitude
อ่า
attitude คือทัศนคติคือถ้าเผื่อเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจแต่เรามีความรู้สึกไอ้นี่ก็ไม่ดีไอ้นั่นก็ไม่ถูกคือ
สำคัญ อืม
ติตำหนิติฉินไปหมดเลย
ครับ
กับการที่เรามองทุกอย่างด้วยทัศนคติที่ดีงาม
อืม
เราก็จะเกิดความคิดความคิดจะเกิดขึ้นเมื่อเกิดความคิดขึ้นเราก็สามารถจะคิดต่อเมื่อคิดต่อได้เนี่ยอะไรอะไรก็ไม่พ้นมือเราครับ
ครับ อืมครับงั้นคุณvictor ก็ต้องมีทัศนคติที่ดีด้วย
ครับ
ในการที่จะมองเรื่องต่างๆตลอดไปจนกระทั่งถึงมีทัศนคติที่ดีกับ
ครับ
ลูกค้านะครับแล้วก็ทัศนคติที่ดีกับตัวเองด้วยคืออยากให้มีภาพของคนที่มีความรู้
ครับครับ ครับ
นะครับสามารถที่จะไปถ่ายทอดกลยุทธ์ในการบริหาร
ครับ
hospitality industry เนี่ยนะครับธุรกิจใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยนะครับเราต้องต้อนรับผู้คนมากมายเนี่ยตรงนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยทำได้ดีต้องมีทัศนคติที่ดี
ครับครับ ใช่ครับ
ดังนั้นตัว A นี่จึงหมายถึง attitude
ครับ ครับเวลาเราหมดแล้วสงสัยต้องต่อเร็วๆว่า
นะครับ อ๋อได้ครับได้ครับ
N เนี่ยมาจากคำว่า natural
อ่ะ ครับผม
natural natural ก็คือว่าเป็นธรรมชาติธรรมชาติหมายถึงว่าที่นี่คือว่าหมายถึงความซื่อตรงความตรงไปตรงมา
ครับ
ความถูกต้อง
ครับ
ความตรงไปตรงมาความเป็นธรรมชาตินะครับ
ครับผม
แล้วก็ K มาจากคำว่า knowledgeable คือความรู้
K K นี่คือ knowledgeable นะครับ
นะฮะต้องมีความรู้
ครับผม
ไอ้ความรู้ก็ขวนขวายหามา
ครับ
นะครับแล้วก็ off
ครับ knowledgeable คุณvictor ไม่ต้องรีบมากครับยังมีเวลายังมีใจเย็นใจสบายสบาย
ครับ
<laughs> เดี๋ยวจะไปเร่งท่านผู้ชมจะว่าผม
อ๋อโอเค
ว่า
โอเค
ชอบเร่งวิทยากรนะครับเอาเป็นว่า
ครับ
natural ตัว N นะฮะคืออันนี้คือเป็นธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติ
ไม่ต้องไม่คือจะไม่เสแสร้งคุณ victor ไม่เสแสร้งอะไรกับใครจริงใจเสมอ
ไม่เสแสร้งคือ ครับคือตรงไปตรงมาแล้วพูดตรงแล้วก็จริงจังจริงใจนะครับไม่เสแสร้ง
ตรงไปตรงมา ครับ ครับ
ไม่ fake ใส่คนคือ natural มากนะครับ
ครับครับ
แล้วก็ต้องขวนขวายหาความรู้ก็คือตัว K
ตรงนี้ ตรงนี้ก็เลยทำให้ได้ ความรู้ด้วย
ได้ความรู้ด้วย
คือถ้าคุณvictor ค่อนข้างจะโทษ fake อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับหรือว่าทำท่าประหนึ่งไม่จริงใจเนี่ย
ฮะ ฮะฮะ
ก็อาจจะไม่มีใครอยากจะคุย หรืออยากจะให้ความรู้เลยคุณvictor ถ้าคุณเป็นคน
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
natural สักอย่างอย่างเนี้ยที่ทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับไม่มีไม่วางฟอร์ม
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่มีฟอร์มเลย
ไม่แสดงถึงหมาอีโก้จัดหรืออะไรแบบนี้เนี่ยนะครับคุณvictor
ฮะ
ก็จะได้ความรู้ตรงนี้ด้วย
ใช่ครับเพราะไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้แต่ถ้าไม่รู้บอกว่ารู้เนี่ยคุณก็จะไม่รู้
ครับ ต่อไปใช่จะไม่รู้ต่อไปครับ
ต่อไปถูกไหมฮะถ้าเราไม่รู้เราบอกว่าเราไม่รู้เนี่ย
ครับ
คนที่รู้ก็บอกเราไอ้คนที่รู้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นครูบาอาจารย์เรานะแบบว่าจริงๆแล้วลูกน้องผมเนี่ยบางคนรู้เรื่องมากกว่าผมตั้งหลายหลายอย่าง
ครับครับ ใช่เลยใช่เลย
คือเราไม่สามารถเก่งกล้าสามารถไปทุกเรื่องในบางเรื่องเนี่ยรู้เราเขารู้มากกว่าเรา
ครับผม ครับผม
จะให้ผมรู้จากต้นไม้ทุกต้นมากกว่าคนสวนหรือ
อืม
จะให้ผมรู้เรื่องช่างทุกอย่างมากกว่าเรื่องของมากกว่าคนที่เป็นช่างหรือ
ใช่เลยครับ
ถ้าผมไม่ถามเขาถ้าผมจะคิดว่าผมแน่กว่า แล้วผมบอกช่างว่าคุณต้องทำอย่างนั้นสิอย่างนี้สิอันนั้นถูกอันนี้ผิดหรือว่าบอกคนสวนบอกว่าต้นไม้ต้องปลูกอย่างนั้นอย่างนี้คุณยังไม่รู้เลยว่าต้นไม้ต้นนั้นเป็นต้นไม้ที่มาจากไหน
ครับ ผม เออ
ต้องการน้ำหรือไม่ต้องการน้ำถูกไหมครับคุณต้องเรียนรู้
เออเออนะ นะต้องการแดดแค่ไหนดินยังไงปุ๋ยแบบไหนครับโอเคนะครับ
ใช่ไหมครับ ครับ
WANK แล้วนะครับ knowledgeable ครับต่อไปตัว
ครับ
O ใช่ไหมครับ wank off เหรอฮะ O ก็ต้องอ่าฮะ
O ครับ O ครับ O ก็คือต้องมองภาพกว้าง คุณในความที่คุณจะช่วยเหลือตัวเองได้เพื่อที่คุณจะได้ความรู้กลับมาที่จะเอาความรู้เหล่านี้เนี่ยคือสิ่งต่างๆที่ผมนำเสนอกับท่านผู้ชมไปไม่ว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะครับ
มองภาพกว้าง ครับผม ครับ ครับ
มันมาจากการช่วยตัวเอง
ครับ
ช่วยเหลือตัวเอง
ครับ
นะครับ O มาจาก
<laughs> อย่า
overview นะคือดูภาพกว้างๆภาพใหญ่
overview ครับครับผม ฮะ
ภาพใหญ่ว่าต้องรู้ภาพใหญ่จริงๆ
มองภาพใหญ่
ให้รู้ว่าคืออะไรบ้างนะครับ
อืม ครับครับ
และคำว่า F F ตัวแรกเนี่ยนะ F ตัวแรกเนี่ยผมใช้คำว่า
ฮะ
first
ใช่
first เพราะทุกอย่างเนี่ย
ฮะ
เราต้องการทำให้เป็นที่หนึ่งเพราะว่าเราคิดตลอดเวลาว่าเราเป็นที่หนึ่งถ้าเราอยากเป็นที่หนึ่งนะครับ
ฮะ
เราก็ต้องทำก่อนคนอื่นเขา
ถูกครับ
นะครับ
ครับ
ตัวอย่างที่นี่เป็นต้นเราคุยถึงเรื่องพรม เราเป็นคนทำพรม
อ่า
อันนี้เป็นคนแรกทำพรมที่เป็น carpet tile ขึ้นมาเพื่อ
ครับ
ให้คนอื่นตามเราไม่ทัน
ครับ
นะครับ
ฮะ
ก็ตอนที่ผมนำพาหลายหลายคนมาดูรวมทั้ง
ครับ
นักเขียนที่มาดูเรื่องนี้ด้วย
อ๋อ ครับครับที่
นะครับพอมาถึงปุ๊บเนี่ยเขา
อ่า
ละลานตาไปหมดเลย นะฮะ
ครับ
นะคุณโอวาทได้เห็นข้อเขียนเขาแล้วใช่ไหมครับ
ผมได้เห็นแล้วครับครับครับท่านผู้ชมครับขออนุญาตเรียนนิดนึงนะครับ ยังพอมีเวลานะครับเพราะเดี๋ยวคุณวิคเตอร์จะต้องพูดถึงแพ็กเกจอย่าลืมด้วยนะครับแพ็กเกจให้กับท่านผู้ชม มีนักเขียนที่ชื่อ อีริก
เอริก
นะครับ เดียดาโมนะครับเดียดาโมนะครับ
เดดาโม ครับ
เขาเขียนบอกว่านอกเหนือจากการเป็นเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับเป็น Convention Hall นะครับนะฮะที่ใหญ่ที่สุดและในหัวหินชะอำนะครับยังเป็นสถานที่ที่มองเห็น panoramic view นะครับหรือวิวที่สวยงามมากของน้ำทะเลนะครับแต่ที่สำคัญเลยทีเดียวครับ The Royal Dusit Hall แห่งนี้เนี่ยนะครับ unquestionably คือไม่ต้องสงสัยอีกเลยนะฮะน่าจะเป็น the kingdom most beautiful ครับสวยที่สุด ในอาณาจักรนี้โอ้
ถูกต้องครับ ในประเทศไทยครับเขาบอกว่า the king unquestionably the kingdom's most beautiful
โห ครับ ครับ the kingdom's most beautiful hall เลยก็ว่าได้นะครับโอเคนะฮะอันนั้นนี่คือสิ่งที่ก็เลย หลาย ๆ อย่างจะเห็นว่าคุณvictorชิงทำก่อนเสมอ
ครับ
นะครับคือมีตัว F ตัวนี้แม้แต่กระทั่งเรื่องต่าง ๆ ที่คุณvictorคิดได้แล้วก็บอกว่าคุณโอวาทถึงเวลาที่เราจะต้องนำเสนอกับท่านผู้ชม อาจจะเป็นความรู้ใหม่จะต่อยอดตรงนั้นตรงนี้นิด ๆ หน่อย ๆ ก็ตามแต่เนี่ยคุณvictorก็จะต้องเรียกตัวผมมาเลย แล้วก็รีบมาทำรายการเป็นอุปนิสัยอยู่แล้วที่จะต้องชิงลงมือก่อนเขาเรียกF ตัวแรกคือ F first นะครับ
ครับ ครับ
F ตัวหลังครับ
Fun
อ่ะใช่ใช่
Fun มันต้องสนุก
อันนี้บุคลิกเลยผมไม่เถียงเลย
มันต้องสนุกเห็นไหม
มันต้องสนุกคุยกับคุณvictorสนุกเสมอใช่ใช่
ก็บอกแล้วว่าช่วยตัวเองสนุกจะตายไป
<laughs> ช่วยเหลือตัวเอง
อันนั่นแหละ
<laughs> ครับนะฮะ fun สนุกนะดังนั้นใครก็ตามแต่นะครับ
ครับ
ถ้าเผื่ออยากจะเป็นคนที่มี ความรู้นะครับสามารถที่จะไปถ่ายทอด แล้วก็ทำให้สังคมบริเวณที่โดยรอบตรงนั้นเนี่ยนะครับมีความสนุกสนานเฮฮาแต่ว่าได้อะไรที่เป็นสาระไปด้วย กรุณาใช้หลักการ
ต้อง wank off
wank off นะครับของคุณ victor
ต้องช่วยตัวเอง
นะฮะ willingness attitude natural knowledgeable นะครับ overview first แล้วก็ fun นะครับอันนี้ก็จะเป็นอย่างที่เป็นคุณ victor อยู่แบบนี้
ครับ ก็คือต้องไป wank off
ครับผม